สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ก็ เลาะสวนคือเก่าจ้า อากาศฝนตกจ้า ฝนรินปรอยๆ จ้าเพื่อนๆ แม่ทิพย์ก็มาเลาะสวน มาแต่งไอ้ ใบต้นมะเขือเทศออกนะจ้า ตัดใบเขาออกแม่จ้า ใบล่างเขาอะจ้า บัดนี้ โอ้ย มึงมะเขือเทศจ้าเพื่อนๆ จะแม่นคักแม่นแน่ กินนำบ่ทันจ้ะ หยังจั่งดกคักดกแน่แท้จ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์พาให้มึงจ้ะ เป็นใบไม้เลื้อยเลยจ้ะ และแฮ่งขึ้นสูงไหมจ้ะ ขึ้นจูหลังคาเลยจ้ะ ตอนนี้ขึ้น ฮอดหลังคาแล้ว ไปบ่ได้เลยจ้ะ บัดนี้กะมึงความดกจ้ะเพื่อนๆ ตัวใดไอ้นี่แม่ทิพย์ก็เก็บไปนำเนาะจ้ะเนาะ พุ้นนะ ความดก พุ้นนะ แม่นไปเมิดจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ล่ะ พุ้นนะ ความดก ออนซอนหลาย แต่ว่าปีหน้านี่สิลดลงอยู่จ้ะ สิลดมะเขือเทศตัวนี้ลง สิปลูก หน่วยใหญ่สำหรับเฮ็ดซอสจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ล่ะจ้ะ ออนซอนหลายเพื่อนๆ เอ้ย ไอ้ขึ้นเขาเป็นเลื่อยเลื่อยไปเลยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เขาขึ้น พู้นนะ หน่วยใหญ่แม่ทิพย์ปลูกบ่หลายจ้ะปีนี้ ไอ้หน่วยน้อยนี่ว่า หน่วยน้อยหลายปลูกนะ แบบว่าปลูกหลายพันธุ์หลายแล้วบ่ฮู้ว่าจักตัวใดเป็นหน่วยน้อยหน่วยใหญ่จั่งซี้แหมจ้ะ บัดเวลาสิเอาลงอีหลี มันก็เลยได้หน่วยน้อยหลายจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ล่ะ พุ้นนะ ขึ้นข้างบนเพิ่นเขาเลื่อยขึ้นไปจ้ะเพื่อนๆ เลื่อยขึ้นไปยังเป็นอันนี้อยู่ ยังเป็นดอกเต็มอยู่จ้ะ พุ้นนะ ลงมา ดอกสิจับเบิดก็บ่จับเบิดเด้อจ้ะ คันจับเบิดแฮ่งสิดกกว่านี้จ้ะ มึงนี่ ดอกเขาก็มีร่วงอยู่จ้ะ จั่งใดจั่งดกคักดกแน่แท้ แฮ่งเลื่อย แฮ่งอันนี้จ้ะ แฮ่งเลื่อยขึ้นไปเรื่อยๆ ที่จริงอะใกล้จะเมิดหน้าปลูกแล้วนะจ้ะ เพราะว่ามันจะเข้าฟอแล้วจ้ะ แต่ว่าบักเขือเทศในไอ้ แม่ทิพย์ปลูกไว้ในกรีนเฮาส์จ้ะเพื่อนๆ มันก็เลย อันนี้แน่ อยู่ได้โดนแน่จ้ะ โอ้ย จั่งใดจั่งคักจั่งแน่แท้พุ้นนะ เลื่อยขึ้นไปจะบ่ฮอดหลังคาจ้ะเพื่อนๆ หลังคากรีนเฮาส์พุ้น หลายคักหลายแน่ เนี่ยจ้ะ งามงามจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ยพุ่นน่ะ พุ่น ออนซอน พุ่นนะจ้ะ ความดก ดกอีหลีนี่ดอก พุ่นน่ะ ซาลารี่แม่ทิพย์ ย้ายออกแปลงจากแปลงแม่จ้ะมาใส่กระถาง เนี่ย บ่เหี่ยวเลยจ้ะเพื่อนๆ ซาลารี่นี่คันได้ขึ้นนะปลูกง่ายๆจ้ะ เพราะว่าเฮาซื้อมากินในเฮาเหงาเขามาปลูกก็ได้แม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยบ่เหี่ยวเลยจ้ะ แม่ทิพย์ ถอนมาจากแปลงแม่จ้ะแล้วก็เอามาลงกระถางแม่จ้ะบ่เหี่ยวเลย สองกระถางอยู่ทางในพุ่นนี่อีกสองกระถางจ้ะเพื่อนๆ เอาไว้คั่นกินน้ำเขาแม่จ้ะ บ่เหี่ยวเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เพิ่งจะ มือที่สองมือที่สามเองจ้ะ แต่มือแรกก็บ่เหี่ยวเลยจ้ะ ดีค่ะ มะเขือเทศ แห้งตัดใบออกแห้งเห็นคักจ้ะเพื่อนๆโอ้ยความดก นี่จ้ะ ตัดใบออกแห้งคัก เพราะว่าแม่ทิพย์จะตัดใบล่างเขาออก พูดนะ พูดนะจ๊ะ